สวัสดีครับผมเอกพระเครื่องสามมิตินะครับ ในรอบสัปดาห์มีการเปลี่ยนมือซื้อขายอะไรจากเพจดังๆบ้างวันนี้ จับกระแสพระเครื่องได้รวบรวมข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้รับทราบแล้วนะครับไปที่รายการแรกเลยนะครับ สมเด็จอนุสรณ์ร้อยปีวัดระฆังนะครับพิมพ์ไข่ปลาเรือนนะครับสภาพกลางๆนะครับมีการเปลี่ยนมือที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับในสภาพที่สวยๆแชมป์ๆเอกที่หนึ่งนี่การเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ สามถึงสี่หมื่น บาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดช่องลมนะครับปีศูนย์เก้าเนื้อนาคนะครับตอนนี้มีการเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อท่านลีวัดอโศการามรุ่นแรกนะครับปีศูนย์สามนะครับมีการเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทถึง สามหมื่น บาทนะครับเหรียญยันเล็กหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับมีการเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ราคา สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับเหรียญพระชัยหลังช้างนะครับรเก้านะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับกระไหลทองนะครับ มีการเปลี่ยนมือนะครับอยู่ที่หลักร้อยกลางๆถึงหลักพันต้นๆนะครับเหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้ออาปาก้านะครับปีศูนย์เก้าหลังรเก้านะครับมีการเปลี่ยนมือกันอยู่ที่หลักร้อยปลายๆถึง หลักพันกลางๆนะครับพระร่วงหน้าพระธาตุปีหนึ่งเจ็ดนะครับหลวงปู่ทิมร่วมเสกนะครับ มีการเปลี่ยนมือกันอยู่ที่หลักพันกลางๆนะครับหลวงพ่อคูณวัดใหม่พิเรนนะครับกระไหลทองดานนะครับมีการเปลี่ยนมือกันอยู่ที่หลักพันต้นๆถึง สองพัน ต้นๆนะครับเหรียญหลวงพ่อมิ่งวัดกกรุ่นแรกเนื้อเงินปีศูนย์เก้านะครับมีการเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ สามถึงสี่พัน บาทนะครับ รายการสุดท้ายเหรียญใบตำลึงหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมเนื้อสำริดนะฮะมีการเปลี่ยนมือนะครับอยู่ที่ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทครับวันนี้ก็ครบถ้วนนะครับกับสิบอันดับพระเครื่องที่มาแรงนะครับวันนี้ผมเอกพระเครื่องสามมิติต้องจากลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ